พระองค์จะทรงปกท่านไว้ข้อที่สี่พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ท่านจะวางใจอยู่ใต้ปีกของพระองค์ความจริงของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้งของท่านความจริงคืออะไรคะรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูได้รักษาเราหายแล้วนะคะ ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือกลัวลูกธนูที่ปลิวเข้าไปในกลางวัน เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนี้เป็นลูกธนูปลิวกลางวันชัดๆเลยใช่ไหม ใช่ไม่ใช่นะคะ หรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืด เรานอนอยู่เรายังไม่รู้เลยตื่นมาเป็นหวัดอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมนะคะหรือความพินาศที่เกิดความหายนะในเวลาเที่ยงวัน เราจะเห็นว่าไม่ว่ากลางวันกลางคืนมันมีการหายนะเพราะเรามองไม่เห็นมารแต่มารมันทำงานตลอดเวลา และมันอยากจะเยาะเย้ยมากมันทำลูกของพระเจ้าได้เนี่ยมัน ถือว่ามันชนะมาก และมันทำคนไม่เชื่อเพื่อความกลัวของเขาทำให้เขาตาย พอมันกลัวมากมันก็เข้ามา ในช่องแห่งความกลัวนั้นเราเป็นอะไรเราต้องไม่กลัวเราต้องรู้ว่าพระเจ้ารักเราและพระองค์เป็นพ่อของเราพระองค์นั้นรักเราถึงที่สุดตอนที่เราบาปอยู่ก็ยังส่งพระเยซูมาตายให้กับเราและมีอะไรอีกที่พระองค์จะห่วงไว้ไม่มีอะไรที่พระองค์จะห่วงไว้สำหรับเราแล้วนะคะและพระองค์ก็นั้นไถ่เรามาวันนี้เราเคยเป็นอดีตเป็นคนบาปต่อให้เรายังนิสัยบาปอยู่แต่ว่าเราก็ถูกเรียกว่าเป็นผู้ชอบธรรม เราต้องพูดเสมอว่าเราคือผู้ชอบธรรม เราพูดให้มารมาได้ยิน นะคะก็มีคนนะคะเขาเสพติดอยู่ด้วยซ้ำไปกินยาเสพติดเนี่ย แต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรม ขณะที่เสพยาเนี่ยบอกว่า ฉันถูกไถ่แล้วฉันเป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าพระเจ้าฉันเป็นผู้ชอบธรรมและในที่สุดเขาก็หลุดจากยาเสพติดนั้นได้ เพราะอะไรเพราะว่ามันมีจิตสำนึกใหม่ของความชอบธรรมเกิดขึ้นถ้าเราไม่พูดมันจะไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น ทุกอย่างต้องเกิดจากการพูดนะคะเราต้องพูดนะคะ เอเมนไหมคะ พูดสำคัญไหมคะ พระเจ้าบอกว่าปากเราเนี่ยคืออารักษ์คือ ตัวเขียน เวลาที่เราขึ้นขึ้นศาลและให้เซ็นเป็นพยานหรือเซ็นอะไรเนี่ยเราเซ็นด้วยปากกาใช่ไหมแต่ในทางฝ่ายวิญญาณเราเซ็นด้วยปาก คุณจะรวยคุณจะจนคุณเซ็นด้วยปากของคุณ อยู่ที่ปากของคุณจะกำหนดชีวิตของคุณ